การที่เป็นบุคคลบันเทิงอ่ะแล้วก็ไปหากินกับวัด
เออ
ซึ่งมันก็เจอนะ
เจอใช่ไหม
เจอฮะ
รู้ด้วยใช่ไหมเป็นใคร
ไม่สนสี่สนแปดเข้าข้างวัดฉันรักวัดของฉันเข้าใจใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้หยุดหยุดคิดไปช่วงช่วงนะก่อนจะสี่จะแปดเนี่ยหยุดคิดไปนิดนึงนะเกือบหลุดแล้วนะ
จะปกป้องวัดแบบไหนอะปกป้องวัดไปเก่งเนี่ยทำฟรีไอ้ปกป้องวัดแบบจะไปไถวัดก็อีกอีกละท่อนึงไหวเหรอเขาเคยมีประวัติคนบางคนอะตลกบางท่านหรือใครเนี่ยเขามีประวัติอยู่ว่า
โอ้
นักไทย
อาจารย์ไปเปิดแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ตลกเขาจะมาว่าอาจารย์เอานะว่าเอาพูดแบบนี้เขาเสียหายหมดนะ
โอ้ย ไอ้ตลกที่แบบทิ้งลูกทิ้งเมียไปเกาะวัดกินบ้างไอ้ตลกที่แบบให้ผมเอ่ยชื่ออย่าให้ผมพูดเลยมันมีหลายคน
อุ้ยตายแล้ว อาจารย์ไป โอ้ตายแล้ว
ไม่รู้ว่าไอ้ตลกที่แบบเป็นดาวไถเยอะแยะไปหมดประเทศเนี้ย
ผมไม่รู้เรื่องตลกรู้แต่วงดนตรี
คืออย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย
เหรอ
ชื่อเดี๋ยวก็เป็นความเดี๋ยวพวกเราก็ต้องไปขึ้นศาลกันอีกแต่นั่นแหละ
อ๋องั้นไปเอ่ยข้างนอกก็ได้อาจารย์อย่าเอ่ยตรงนี้เลยแค่นี้ผมก็ขึ้นศาลเหนื่อยแล้ว
ไอ้คน ไอ้คน
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับพี่ตุลยาผมเห็นพี่ลงเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุพี่ไม่พี่ไม่ได้ไม่สบายแล้วไปรักษาอะไรไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ผมผมไม่ได้เป็นเอกนะผมผมเป็นเอกยศอย่างเดียวฮะ
โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวใจเย็นๆพี่